ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สอนโดยครูวันธนาสุขช่วย สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้คุณครูปุ๊กนะคะ คุณครูประจำชั้นป 2/3 นะคะ ก็จะมาสอนในบทที่ 6 เรื่องการหาร สอนเกี่ยวกับการสร้างโจทย์ปัญหาจากรูปภาพและการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ค่ะ นะคะ คุณครูก็จะพาทำแล้วก็ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ 1 ข้อไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เรื่องแรกนะคะที่เราจะเรียนกันก็คือ เรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากรูปภาพนะคะ เราจะสร้างโจทย์ปัญหาการหารจริงๆเราเคยทำกันไปแล้วในตอนการสร้างโจทย์ปัญหาจากการบวกและการลบนะคะ อันนี้เป็นการหารเราก็มาลองทำกันดูอีกครั้งนะคะ เรื่องแรกก็คือการสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากรูปภาพ การหารจากรูปภาพก็คือเราก็จะมีโจทย์ก็จะมีรูปภาพมาให้นักเรียนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยดู และเพื่อที่จะนำมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหานะคะ เราไปดู เรามาช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากภาพกันเถอะนะคะ ทำยังไงเอ่ย ก่อนอื่นก็คือนักเรียนต้องเห็นภาพใช่ไหมคะ เมื่อเราเห็นภาพแล้วปรากฏภาพขึ้นมา นักเรียนก็ดูว่าในภาพนะมีอะไรบ้าง ในภาพมีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่มีเด็กนะ มีเด็กหญิงเด็กชายนะคะ ทั้งหมดกี่คนเอ่ย มีคนมีเด็กทั้งหมด 6 คนนะคะ และก็มีลูกโป่ง18 ลูกนะคะ มีลูกโป่งทั้งหมด 18 ลูก เสร็จแล้วเราทำไงต่อคะ เมื่อเราดูภาพแล้วเรานับจำนวนสิ่งของที่พอจะนำมาเป็นการสร้างโจทย์ปัญหาแล้วนักเรียนก็มาเริ่มเขียนหรือเริ่มสร้างประโยคขึ้นมานะคะ เริ่มแต่งประโยคขึ้นมาว่าเราจะนำอะไรมาทำให้มันหารกันได้นะคะ ก็คือคุณครูก็ยกตัวอย่างให้ดู1ข้อนะคะ ในรูปนี้ก็คือขุนเนี่ยเขาถือลูกโป่งมา คุณครูก็แต่งว่าขุนมีลูกโป่ง 18 ลูก มีเด็กอยู่ 6 คน ต้องการแบ่งให้เพื่อนทุกคนคนละเท่าๆกัน เพื่อนจะได้ลูกโป่งคนละกี่ลูก ขุนมีลูกโป่งมา 18 ลูกนะคะ ต้องการแบ่งให้เพื่อนแล้วก็ตัวขุนเองด้วย 6 คน ต้องการแบ่งให้เพื่อนทุกคนได้รับลูกโป่งเท่าๆกัน ดังนั้นเพื่อนแต่ละคนเนี่ยจะได้ลูกโป่งคนละกี่ลูก ใช้ขุนก็จะยื่นให้ทีละคนเนาะ คนละลูก คนละลูกเสร็จแล้วก็จะได้ทราบว่าทุกคนเนี่ยได้ลูกโป่งคนละกี่ลูก เมื่อเราทำเสร็จแล้ว เมื่อเราแต่งประโยคเสร็จแล้ว เราก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ ก็คือ 18 หารด้วย 6 ค่ะ ต่อไปในหัวข้อที่ 2 นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์คืออะไร ประโยคสัญลักษณ์คืออะไร ในที่นี้นะคะ เราก็จะได้ภาพเข้ามาช่วยด้วยนะคะ ไม่ได้มีแค่เพียงโจทย์ประโยคสัญลักษณ์อย่างเดียว นี่แหละค่ะ ประโยคสัญลักษณ์เนาะ ไปดูกัน ประโยคสัญลักษณ์คืออะไร อะไรคือประโยคสัญลักษณ์นักเรียนทราบไหม ไหนใครไม่ทราบบ้าง ถ้าใครไม่ทราบมาทราบเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ก็มีลักษณะหน้าตาเป็นเช่นนี้นั่นเอง ก็คือประกอบด้วย ตัวตั้ง ประโยคสัญลักษณ์ ในที่นี้คือประโยคสัญลักษณ์การหารเนาะ แล้วก็ตัวหารเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ตัวตั้ง สัญลักษณ์การหาร ตัวหารเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อันนี้คือรูปร่างของประโยคสัญลักษณ์ที่นักเรียนต้องรู้จักนะ เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์มาแล้ว เราก็สามารถที่จะสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการหารได้ แต่ในที่นี้เขาช่วยเรามาด้วยการให้รูปภาพมาด้วยนั่นเอง ให้รูปภาพเรามาด้วย ดังนั้นเรานำรูปภาพมาช่วยในการสร้างโจทย์ปัญหากันดีกว่านะคะ โจทย์ปัญหา ประโยคสัญลักษณ์ในที่นี้คือ 56 หารด้วย 7 เท่ากับเท่าไหร่ เขาให้มาแล้ว ทีนี้เขาก็ช่วยเรามาด้วยการให้รูปภาพเรามาเพื่อช่วยในการแต่งประโยคนั่นเองนะคะ ในที่นี้คุณครูก็แต่งว่าคุณยายมีส้ม 56 ผล จัดใส่ตะกร้า ตะกร้าละ 7 ผล คุณยายต้องใช้ตะกร้าทั้งหมดกี่ตะกร้านะคะ ต้องใช้ตะกร้าทั้งหมดกี่ใบนั่นเองนะคะ เราก็ไม่ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วเขาให้มาแล้วนะคะ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วละค่ะ นี่คือการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ ยังไงคุณครูขอฝากให้นักเรียนเนี่ยช่วยทำในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ในบทที่ 6 เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพ และการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ ให้นักเรียนทำนะคะ ใส่แบบฝึกหัดนั้นเลยนะคะ แล้วคุณครูจะตรวจให้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ